ครับก็จะมาไล่เรียงนะครับลำดับเหตุการณ์นะครับตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆนะครับที่ได้ถามมาในคอมเมนต์ทางช่องทาง TikTok นะครับว่าเอารถไปได้ยังไงและลำดับเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ไปชมบรรยายในคลิปนะครับแต่เบื้องต้นนะครับรถเรานะครับไม่ได้เสียบกุญแจคาไว้นะครับลูกค้าอ่า อ่าคนร้ายนะครับก็เป็นคนที่สติไม่สมประกอบนะครับเมายาบ้าแล้วก็ อ่าเก่งนะครับช่ำชองนะครับในเรื่องของรถไถนะครับก็ได้ ต่อตรงนะครับต่อตรงนะครับรถไถเนี่ย กุญแจนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า หลายๆรุ่นนะครับของคูโบต้าเนี่ยใช้ด้วยกันนะครับใช้ด้วยกันกุญแจดอกเดียวสามารถสตาร์ทรถได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไปดูลำดับเหตุการณ์นะครับจะไล่เรียงให้ครับเพื่อนๆนะครับได้ฟังกันนะครับนะครับก็ เมื่อคืนนะครับมี เหตุนะครับมี คนร้ายนะครับผู้ประสงค์ดีนะครับ อยากลองของ ได้เอารถ จากร้านนะครับที่ร้านนะครับที่เราจอดขายอยู่ฝั่งด้านหน้านะครับ มาขับออกไปเวลาเที่ยงคืนยี่สิบหกนาทีนะครับ ได้คนร้ายได้ขับซาเล้งนะครับมา จอดไว้บริเวณหน้าร้านนะครับมาจอดไว้แล้วก็ขับรถไถไปนะครับประมาณสามชั่วโมงน่าจะเอาไปซ่อนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับจากนั้นเวลาตีสามครึ่งนะครับคนร้ายได้ย้อนปั่นจักรยานนะครับมา มาเอารถนะครับมาเอารถซาเล้งที่จอดไว้นะครับบริเวณฝั่งหน้าร้านที่ติดถนนนะครับ กลับไปนะครับและเช้านะครับอ่าผมก็ได้มาตรวจสอบรถนะครับมาดูรถว่าเฮ้ยรถเหลือกี่คันขายได้อะไรยังไงนะครับเป็นการรีวิวร้านปกติอ่ะปรากฏว่า รถหายอ้าวรถหายรถที่ล้อรถไถหายเฮียครับพี่น้อง จักเฮียไปใส่ บัดที่นี่ก็เลย มาเปิดกล่องมาไล่กล่องเบิงครับอ่านะครับตัวมือนี้โจรนี้แสบขนาดนะครับอ่ามันก็ เราก็คิดไม่ถึงนะครับว่าเขาจะ มาลักขับไปเพราะรถน้ำมันก็ไม่เยอะครับตอนนี้ได้เบาะแสอยู่ที่ทางหนองกุ้งทับม้านะครับตอนนี้กำลังตามไปนะครับลูกน้องอยู่หน้างานแล้วครับตอนนี้นะครับอ่าเห็นเบาะแสเห็นรถแล้วนะครับเป็นคนในพื้นที่นะครับเป็นคนในพื้นที่ถ้าเป็นที่หนองกุ้งทับม้าจริงก็ประมาณสิบห้ากิโลนะครับจากร้านนะครับที่คนร้ายได้ขับรถมานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะใช่รถจากที่ร้านที่คนร้ายได้ลักไปหรือเปล่านะครับตอนนี้เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูเลย ถึงแล้วครับ รถตำรวจเข้าไปเลยอ่ะ อ่ะ ลักมาใช้งานเลยครับ ถอดหน้ากากออก อืม คือซัวครับแถ มันคือซัวครับแถลักรถไถตลาดมาแล้วก็มาใส่งานเนี่ย บักได้ลักล่ะ ควบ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 มันควบมัน ควบมัน เอามันไหม เอามันเอามันเอามัน เอามันเอามัน
เอามันเลย
อืม
กูก็บ่ยอมคือกันหรอกวะ
เอามึงแล่นเข้าไปมึงแล่นได้มึงแล่นเข้าไป อ่า เอามันเอามัน อ่า เอามัน อ่าซาเล้งอยู่ครบเลย คนบ้าอีก คนบ้าอีกคนบ้ามาลักรถไถ ไอเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้ารถขึ้นได้ให้ตำรวจเขาถ่ายถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายหยังก่อนให้มันเรียบร้อยก่อน
อย่าอย่าใส่ใจเด้อ อย่าเด่นมาได้ตีเด้อน่ะเด้อ แล่นมาเธอกำปั้นบ่แล่นมาให้เผลอ
โอ้คือคักแถววะ
ว้ายโซ่ไปคุ้มเอารถไถไอ้เป้าเนาะ
เอาไปจำวิ คือเป็นจังสั้น ซาเล้ง
คันนี้ละ
ซาเล้งมึงคันนี้บ่
คันนี้ละเอาลุกขึ้นมาก่อนครับเอาลุกขึ้นมา
เออเออเออลุกขึ้นก่อนลูกลุกขึ้นก่อน
นี่ครับผมจับไปดังมาเบะ
คันนี้ล่ะ ไปลาไป
เมามาครับ
มึงอยากไปน้ำมันหมอมาแม่ กลับขึ้นมามึงอยากไปอ่ะ อันนี้
ปิดมาเบิดเนาะ ปกติไปเบิดละ
บ่แมนบ่แมนคันนี้เป็นรถของเจ้าของเถียงเขา
ฮอนด้าเวฟร้อย
ก็เวฟเวฟมันละนี่ก็ได้คันนี้ละคันนี้ละ คันนี้ละคันนี้ละ
คันนี้ละ
เออรถหมอละคันนี้ก็ได้
แล้วจักรยานอยู่ไสจักรยานนั่น
ของอยู่นี่
จับได้แล้วครับ
มันเอาไปเหมือนเลยคน